สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่ทวดเบตงครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นรูปหล่อเบตงนะครับ ขออภัยครับท่าน ประธานศาลฎีกาเก่าครับ ท่านสวัสดิ์ช่วยพานิชเป็นผู้สร้างนะครับ จำนวนการสร้าง 999 องค์ 999 องค์ครับ เลของค์นี้เป็น หมายเลขสำคัญนะครับ ครับ เป็นเลขตองสามนะครับ องค์นี้ครับ ขออภัยครับท่านสวัสดิ์ช่วยพานิชครับ ได้เอานำเพื่ออ้างชื่อท่านในการสร้างของท่าน มาเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ ครับ เพื่อเอาความจริงมาพูดครับ พูดความจริงอยู่ในคลิปนี้ครับ เป็นพระ หลวงปู่ทวดที่ท่านสร้างนะครับ ต้องขออภัยณโอกาสนี้ด้วยครับ นี่ครับ องค์นี้เป็น ตองสามนะครับ เป็นพระที่สวยครับ เป็นพระผู้ใหญ่ครับ ยศนายพลนะครับ ครับ ท่านได้เก็บเอาไว้ครับ ท่านเสียชีวิตแล้วลูกท่านกับภรรยาท่านครับนำมาให้ผมเช่าบูชาครับ เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจดูครับ ในรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นเบตงครับ เงินที่ท่านได้สร้างพระเอาไว้เนี่ยท่านได้เอาเงินไปสร้างสถูปเจดีย์ที่เบตงครับ เขาจึงเรียกรุ่นนี้รุ่นเบตงครับ ท่านฟังและชมครับ ฟังไปด้วยกันชมไปด้วยกันกันพิจารณาด้วยกันครับ องค์นี้เป็นหมายเลขตองสามนะครับ ครับ นี่ครับตองสามครับ ถ้าใครมีเลขนี้เอามานั่งดูกันนะครับ ว่าของใครแท้ของใครไม่แท้ครับ ถ้าใครมีนะครับ เอามาดูครับ นี่ครับการตอกเลขครับท่านลองดูครับ เลขสามเนี่ย มีความสำคัญมากนะครับ มันตอกครับ นี่รอยตอกครับมีรอยปลิ้นครับ ครับ เห็นไหมครับ ตอกความแรงไม่เท่ากันนะเห็นไหมครับ มันแตกต่างกันไปเล็กน้อยครับ ครับ ตรงมุมตรงนี้มันจะออกกึ่งสามเหลี่ยมนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ตองสามนะครับองค์นี้ครับ ท่านชมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำก็ได้ให้ท่านชมก่อนครับ ท่านโปรดสังเกตดีๆนะครับ รุ่นนี้มีผมเป็นของฝีมือหลากหลายมากนะครับ หลายฝีมือครับ องค์นี้เป็นหลักล้านนะครับ ครับจะกี่ล้านก็อยู่ที่ว่าแท้ไม่แท้เท่านั้นแหละครับสำคัญอยู่ตรงนั้นครับ ไอ้จะกี่ล้านเนี่ยถ้าของเก๊เนี่ย 500 1,000มันก็แพงครับ แต่ถ้าของแท้นะกี่ล้านก็ว่ากันไปครับ ไม่ว่ากันครับ ให้ท่านฟังอย่างมีสตินะครับ ผมไม่ได้ไปว่าใครหรอกครับ ของใครเก๊ของใครแท้ครับ ถ้าใครมีหมายเลขนี้นะครับ เอามานั่งดูกันนะครับ ครับ ว่าความจริงสัจธรรมคืออะไรคือเอาความจริงมาพูดครับ ผมจะพูดความจริงต่อสาธารณะครับ ไม่มุสาครับ ส่วนตัวผมนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวใครครับ ไม่พาดพิงถึงใครด้วยครับ ถ้าใครมีเลขนี้เอามาดูด้วยกันครับ นี่เขาเรียกรุ่นเบตงครับ สร้างพ.ศ. 2505 ครับ ครับ เงินที่ท่านได้รวบรวมไว้ท่านได้สร้างสถูปเจดีย์ที่อำเภอเบตงนะครับ ครับ ที่เบตงครับ สถูปเจดีย์ครับ ครับ สมัยนั้นมันไม่แพงครับ เล่นกันไม่แพงครับ แต่ปัจจุบันนี้เป็นของที่ มีประสบการณ์แล้วก็ยอดนิยมครับ เบตงองค์นี้นะเลขสวยเลยครับ3 ตอง 3นะครับ ครับชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมจะถ่ายทำไปให้ท่านดูแบบดูของความจริงครับ นี่ครับการหล่อนี่ครับ จะต้องไม่มีขี้กากนะครับ เขาหล่อครับหล่อสวยครับหล่อเสร็จแล้วก็จุ่มน้ำยาแดงครับ นี่ครับน้ำยาแดงครับที่อยู่ในองค์พระนี่ต้องดูให้ดีๆนะครับ ใสๆสดๆอยู่นั้นต้องพึงระวังนะครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อนวะนะครับ แต่ทองคำนั้นจะสร้างมีหรือไม่ผมท่านต้องไปหาข้อมูลเองนะครับ ผมจะไม่พูดพาดพิงใครครับ แต่องค์นี้เป็นเนื้อนวะครับ สร้างมาปีพ.ศ. 2505 ครับ ครับ ครับดูและชมครับเขาเรียกรุ่นเบตงครับโหนกแก้มในต่างๆนี่ครับเส้นหน้าผากท่านต้องดูดีๆนะครับ ครับดูดีๆครับโหนกแก้มของแกมันจะไม่เป็นมันเป็นจุยๆนะครับ ครับโหนกแก้มก็จะสวยนะนูนเด่นครับ จมูกก็ต้องนูนเด่นนะครับ ครับไม่มีขี้กากนะครับพระพวกนี้ไม่มีขี้กากครับ ครับ มีก็ปะปะปลายๆครับ แต่ไม่ใช่มีขี้กากเยอะๆนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับพระองค์นี้อยู่กับผมมา ก็ประมาณเกือบ30 ปีแล้วครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับก็รู้เบตงนี่ครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกที่ผมเอาลงมา ลง YouTube ครับ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยากได้ของแท้ได้พิจารณาครับพิจารณาด้วยนะครับ นี่ครับความเก่าครับ ความเก่าครับต้องดูเป็นความเก่าเวลาเป็นเกณฑ์ความคมชัดต่างๆนะครับดูให้ถูกนะครับ นี่มีรอยสโลเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ไม่หล่อเบ้าประกบนะครับเห็นไหมครับที่ผมชี้อยู่นี่ครับ เป็นหล่อเบ้าประกบนะครับตรงนี้ครับรอยแตกออกเล็กน้อยครับเพื่อให้ความสวยงามครับ มันเป็นตะปุ่มตะป่ามครับ เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นหล่อโบราณไม่มีตะเข็บท่านคิดได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของฉีดของฉีดแล้วก็ผ่าออกมาหล่อนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นเบตงครับนี่ครับรอยตะเข็บครับต้องมีครับทุกองค์ครับ สร้าง199องค์ครับคมชัดลึกครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆท่านต้องดูด้วยเนื้อหาวันนะท่านต้องดูด้วยนะครับ ความเก่าก็ต้องดูไปด้วยครับเป็นองค์ประกอบครับ นี่ครับ รอยตะเข็บครับ นี่ครับรอยแต่งออกเล็กน้อยครับเล็กน้อยครับนี่รอย ถ้าไม่เห็นอันตรายนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเนื้อหาต้องเก่านะครับ ไม่เจ้าครับอายุเขามัน60 กว่าปีแล้วครับ เมื่อเราว่าออกวันหน้าดำนะครับ ท่านต้องชมอย่างมีสติและใช้ปัญญาในการพิจารณาครับมาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่เป็นตะปูมตะป่าไม่ขี้กากเป็นของถอดพิมพ์นะครับองค์ก็จะย่อมกว่าด้วยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับองค์ก็จะย่อมกว่าครับเล็กกว่าเล็กน้อยครับ ครับมองดูมันบางกว่าบางทีมันไม่ได้หมดนะครับถอดไม่ได้หมดนะครับ เทคโนโลยีมันก็เก่งอยู่นะครับ แต่มันก็ถอดไม่ได้หมดครับนี่ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่รอยเสียตะเข็บข้างต่างๆนะครับ ครับน้ำยาแดงที่ท่านจุ่มนี่ครับต้องดูด้วยนะครับ ต้องมีความเก่าอายุเขาต้องให้ด้วยนะครับ ปัญหาเขาจะออกดำนะครับแดงอมดำครับ ครับ สีน้ำตาลแก่ๆอมแดงอมดำครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับรอยตะเข็บครับ ท่านลองดูนะครับมีการแต่งเล็กน้อยครับเพื่อให้พระเป็นระเบียบและสวยงามครับ ครับองค์นี้ตองสามนะครับ ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ นี่ครับเลขนี้ต้องจำให้แม่นนะครับอยู่ที่ก้นนี่ครับ เลขนี้ครับจะมีรอยชนวนกลมๆนะครับ ของเลียนแบบเขาก็ทำได้นะครับ เป็นวงเดือนนะครับเลขถามต้องจำตรงดูให้แม่นๆนะครับหัวขอดเขานี่ครับ นี่ครับเขาเหมือนตอกเล็กตอกแรงตอกค่อยมันก็ไม่เท่ากันนะครับ แรงตอกมันไม่เท่ากันครับนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่องค์นี้ตองสามครับ ถ้าใครมีเบอร์นี้เอามานั่งดูกันนะครับ มาดูหาความ ถ่องแท้กันนะครับว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จนะครับ ครับผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับ ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเอามาลงนะครับ ครับถ้าไม่เอามาลงเลยมันก็จะโดนครอบงำแหละครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ดูครับฝาอุรูตรงนี้ก็สำคัญอยู่นะครับ มันเป็นตะเข็บลางๆครับมันไม่ชัดทีเดียวนะครับ มันเป็นรอยวงเดือนชัด ลางๆครับ มันอุดสนิทครับแล้วแต่งตะไบครับดูเลข3ต้องจำให้แม่นๆนะครับ ต้องตอกระหว่างกึ่งกลางนะครับนี่ครับส่วนบนส่วนล่างนี่ครับอยู่ส่วนกลางนะครับ ตรงเป๊ะอย่าให้สูงต่ำนะครับ บางคนเขาเอามาลงก็มีสูงสูงต่ำต่ำเลขก็มันดูก็ไม่ใช่นะครับ ท่านต้องพิจารณาด้วยสติและปัญญาท่านนะครับพิจารณาครับพระองค์นี้หลักหลายล้านนะครับ ครับผมก็ไม่ได้บอกว่ากี่ล้านนะครับ คนจะซื้อจะสนใจเข้ามาดูได้องค์จริงนะครับผมมีองค์จริงให้ดูครับ ใครอยากจะพิสูจน์ว่าแท้อย่างไรไม่แท้อย่างไรเอามาดูกันก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ท้าทายอะไรหรอกครับเอาความจริงครับที่มาพูดกันครับ พูดกันแบบตรงไปตรงมาครับ ไม่ต้องมาสร้างภาพครับ นี่ครับท่านต้องดูดีๆนะครับ คราบน้ำยาแดงความเก่านี่ครับเขามีมิติ มี ต้องใช้มิติในการดูด้วยนะครับชมครับฟังอย่างเข้าใจครับดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับโกโหนกแก้มนี่สำคัญนะครับ ต้องนูนเด่นนะครับจมูกนี่ต้องไม่บี้นะครับ ครับแก้มนี่ครับเม็ดตาครับเส้นผ่านรถคมชัดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ ผมนำมาสู่เป็นครั้งแรกครับองค์นี้ครับ ผมว่าจะไม่เอามาลงนะครับแต่ไม่ลงก็ไม่ได้ครับ เพราะจะต้องให้ความรู้กับสังคมครับ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสาธารณะครับที่บุคคลที่เขาอยากได้ของแท้นะครับ เขาจะได้พิจารณาเขาด้วยตัวเขาเองนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับในหลวงปู่ทวดเบตงครับ ครับ ครับ สร้าง ประมาณ999องค์ครับตามที่ข้อมูลเก่านะครับผมเป็นคนรุ่นเก่านะครับ ครับ ดูครับผมใช้อย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ครับแต่เบอร์มาซ้ำกันก็เอามานั่งดูกันนะครับซ้ำกันนะครับ ครับพิสูจน์กันนะครับ ความจริงครับพูดต่อหน้าพระนี่ครับ ครับพูดต่อหน้าพระองค์พระนี่ครับแต่เราจะไม่มุสาครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับพึงระวังนะครับเพราะของเลียนแบบมันมีเยอะมากครับ ครับสตอรี่ก็ไม่ต้องครับคอนเทนต์ผมก็ไม่ต้องฟังแล้วครับ เอาที่พระเนี่ยมันแท้หรือไม่แท้นะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับข้อสำคัญ ครับแท้ที่องค์พระนะครับไม่ได้แท้ที่คำพูดนะครับ บางคนก็เล่นด้วยหูนะครับ บางคนนะครับผมไม่บางคนผมก็ไม่ได้เจาะจงใครนะครับ เล่นด้วยหูครับใช้หูฟังเล่นครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับท่านต้องมีสติและปัญญาในการพิจารณาครับแท้อย่างไรไม่แท้อย่างไร ท่านต้องดูด้วยตัวท่านเองนะครับ ฟังครับชมอย่างเข้าใจครับ ผมได้ปล่อยไปบางองค์แล้วครับมีสมาชิกมาเช่าไป ก็เป็นบางส่วนครับหลายองค์อยู่ครับ ครับ แต่ผมเก็บไว้จำนวนหลายองค์นะครับแต่องค์นี้จะไม่ซ้ำเบอร์กันนะครับแต่ซ้ำเบอร์แล้วมันก็ต้องมีเก๊องค์หนึ่งครับ ครับเก๊แท้ยังไงต้องมานั่งพิสูจน์กันครับนั่งคุยกันครับ ครับเลข3จำให้แม่นๆนะครับนี่ครับ เลข3นี่ครับ การตอกเลขของเลข3ต้องจำให้แม่นๆครับ ดูให้แม่นๆนะครับตอกลงไปนะครับรอยตอกมันต้องยุบนะครับ ครับเลข3นี่ก็ต้องดูดีๆนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับตอกลงอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ เห็นไหมครับรอยนี้ครับนี่ฮะ วงเดือนที่เขาเจาะแล้วเขาอุดผงครับ อุดผงเสร็จแล้วก็ปิดครับจึงตะไบครับจึงตอกเลขทีหลังครับ บางองค์ตอกไปก็ยุบก็มีนะครับ ครับไม่ใช่มีแบบเดียวนะครับ แต่สำคัญที่ว่าข้อสำคัญนี่มันจะต้องอยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางครับ ครับ ครับสร้างจำนวน999องค์เท่านั้นครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับผมจะไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดและสร้างคอนเทนต์ในทางที่หลอกลวงต้มตุ๋นนะครับ ครับนี่ครับท่านดูนะครับรอย ถ่ายทำชัดๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับหน้าตรงเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ครับ น้ำยาแดงจุ่มน้ำยาแดงท่านลองพิจารณานะครับให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ครับเพราะของนี่มันมีหลากฝีมือนะครับฝีมือมีจำนวนเยอะมากครับ ครับมีคนสร้างคอนเทนต์ด้วยนะครับก็ต้องพึงระวังนะครับใช้สติและปัญญาในการพิจารณานะครับผมไม่ได้ว่าผมฉลาดกว่าใครนะครับ คนที่เขาฉลาดกว่าผมก็เยอะมากมายก่ายกองครับ ครับ ครับแต่ผมพึงให้ท่านพึงระวังและสังเกตดีๆครับว่าใครพูดจริงพูดเท็จ นี่เป็นหลักที่สำคัญเป็นสัจธรรมนะครับความจริงเป็นสัจธรรมนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับดูอย่างเข้าใจครับนี่คือเรียกว่าหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงครับเป็นพระยอดนิยมนะครับ หาชมได้ยากนะครับสวยๆเดิมๆครับ ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ครับของแท้ต้องเป็นพุทธะอย่างนี้เท่านั้นนะครับเลขก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ต่ออย่างนี้ครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ ทุกอย่างต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ท่านใช้สติและปัญญาในการพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนจึงจะได้พระแท้ครับ ครับ ฟังและชมครับไม่ให้ชับคนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับพิจารณาอย่างด้วยสติและปัญญาท่านเองครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันครับ ถ้าไม่ใช่ให้ปล่อยวางด้วยนะครับ ให้ปล่อยวางเลยนะครับ ครับสวยไหมครับ ชัดไหมครับใช่ไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะไปลงเรามีหลากหลายนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ไม่ได้ทำเองนะครับมันบาปกรรมครับไม่ทำครับ ครับสวยไหมครับใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ